สนับสนุนโดย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Up Wealth Up Level เรื่อง Wealth กับ MoneyLab นะครับ ในช่วงนี้ก็มีเรื่องที่ต้องติดตามครับ ก็คืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ว่าเราเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากสงครามที่เกิดขึ้นในระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือไม่นะครับ วันนี้เราก็จะมาชวนกันวิเคราะห์กับคุณพิริยพล คงวาณิช Fundamental Strategist จากบล.บัวหลวงครับ สวัสดีครับพี่พิซซ่า
สวัสดีครับเมเจอร์ครับ
ครับพี่พิซซ่าครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็มีความวุ่นวายของภาพรวมของการเมืองระหว่างประเทศก็คือระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ
ครับ ครับ
อยากให้พี่พิซซ่าครับสรุปไทม์ไลน์คร่าวๆหน่อยครับว่าในช่วงไตรมาสที่สองที่ผ่านมาครับมีเหตุการณ์อะไรที่กระทบกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยบ้างครับ
ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นปีที่ค่อนข้าง challenge สำหรับการท่องเที่ยวของไทยมากๆครับเพราะว่าอาจจะไม่ใช่แค่ตั้งแต่เอ่อไตรมาสที่สองละกันต้องว่าอาจจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยต้องบอกว่าภาคเอ่อภาพท่องเที่ยวของเราเนี่ยเปิดปีมาก็อาจจะดูโอเคหน่อยครับแต่ว่าอาจจะมาโดนสกัดตั้งแต่ช่วงประมาณกุมภาและที่มีประเด็นเรื่องของเรียกว่าความกังวลเรื่องของความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวจีนครับก็เราเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเริ่มเอ่อเรียกว่าหดตัวค่อนข้างแรงเหมือนกันเริ่มชะลอแรงๆในช่วง
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่เรียกว่าเดือนกุมภาเป็นต้นมาครับแล้วก็โดนซ้ำเข้าไปอีกในช่วงของเดือนเมษาที่มีเรื่องของตัวแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอันเนี้ยก็เรียกว่ากระทบเพิ่มเติมเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายครับล่าสุดก็เรียกว่าความขัดแย้งของตัวระหว่างเรากับตัวกัมพูชาเองครับก็เอ่อทำให้เห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเอ่อกระทบเอ่อเพิ่มเติมซ้ำเติมเข้าไปอีกครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาคร่าวๆเลยต้องบอกว่าผลกระทบถ้าเกิดนับที่ว่าแรงสุดก็อ่าคงไม่พ้นเรื่องของตัวจีน
ครับ ครับ
ที่เรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ครับ ครับแล้วในช่วงที่ผ่านมาครับไม่ทราบว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนเขามีการเริ่มฟื้นตัวหรือ
อืม ครับ
bottom ยังครับพี่พิซซ่า
อืม ต้องบอกว่าภาพเนี่ยยังคงน่าน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า
ครับ
ตั้งแต่อ่าต้นปีมาครับก็เรียกว่าสองไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวเราจำนวนนักท่องเที่ยวหดตัวประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเอ่อหายไปเรียกว่า
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนถ้าเกิดเอาแค่ไตรมาสที่สองเองครับก็รวมๆก็เรียกว่าหายไปประมาณเอ่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดเอาแค่เดือนเจ็ดเดือนนี้เลยเนี่ยเรียกว่าหายไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year
ครับ
ก็แปลว่าอะไรแปลว่าภาพรวมเองเนี่ยอาจจะเรียกว่าอยากจะน่ายังยังคงน่ากังวลอยู่แล้วกันครับเราก็อาจจะเห็นเลขที่มีตลาดพูดๆกันว่าเริ่มเห็นการฟื้นตัวเป็นเป็นเรียกว่าเอ่อเทียบกับไตรมาสเอ่อเทียบกับเอ่ออาทิตย์ก่อนอาทิตย์ก่อนแล้วกันครับต้องบอกว่าการฟื้นตัวเนี้ยมันเป็นตาม seasonal อยู่แล้วที่มันเป็นช่วงเอ่อเรียกว่า School Break ของตัวจีนเองนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นสั้นๆอยู่แล้วครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าภาพรวมเอ่อยังยังไม่สามารถเอ่อเรียกว่าสบายใจได้ขนาดนั้นว่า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 จะฟื้นกลับมาแล้วครับก็ถ้าเกิดดูเลขเทียบกับปีที่แล้วเรียกว่ายังคงน่ากังวลอยู่ครับ
ครับ เมื่อสักครู่พี่พิซซ่าได้แตะเรื่องของ Seasonal ไปด้วย
ครับ
ซึ่ง
อืม
คนไทยก็น่าจะรู้กันดีครับว่าในช่วงกลางปีไตรมาสที่สองเนี่ยก็เป็นช่วง
ครับ
Low Season ของฤดูการท่องเที่ยวของไทยถูกไหมครับ
ครับ
แล้วในช่วงไตรมาสที่สามกับไตรมาสที่สี่นี้มันจะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นไหมครับ
ครับ อืม
สำหรับปีนี้ครับ
ปกติเนี่ย ปกติเนี่ยต้องบอกว่าใน ใน ใน ในแง่ของ seasonal อะครับ ก็แน่นอนไตรมาส
ครับ
สอง ไตรมาส สาม มันเป็น Low ของเราอยู่แล้ว แล้วก็ หนึ่ง กับ สี่ มันเป็น High Season ครับ แล้วก็มันจะเป็นหลุมช่วงประมาณไตรมาส สอง เลย แล้วก็เรียกว่าค่อย ๆ ฟื้นนิดหน่อยไตรมาส สาม แล้วก็ฟื้นแรงไตรมาสที่ สี่ ครับ แต่ว่ามี เรียกว่าภาพของ seasonal แล้วกัน ปีเนี้ยยังคิดว่าเหมือนเดิมอยู่ แต่อาจจะพูดตรง ๆ ว่าอาจจะเป็น เรียกว่าเป็น seasonal ที่ค่อนข้างอ่อนแอเหมือนกัน ถ้าเกิดเราดูปกติครับ
ครับ
ไตรมาส สอง ที่บอกว่า เอ่อ จะแย่กว่าปี แย่ จะแย่กว่าไตรมาสที่ หนึ่ง เนี่ย ปกติถ้าเกิดไปดูเรียกว่า historical แล้วกันครับ เอ่อ นักท่องเที่ยวไตรมาสที่ สอง มักจะชะลอตัวจากไตรมาส หนึ่ง เนี่ย เรียกว่าประมาณ เอ่อกลม ๆ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แต่ปีเนี้ย
ครับ
เอ่อ ชะลอกว่าไตรมาสที่ หนึ่ง เนี่ย เรียกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าชะลอลงแรงกว่าปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นปีเนี้ย เอ่อ คิดว่าไตรมาส สาม เห็นการฟื้นตัวไหม คิดว่าเห็นนะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เห็นเรียกว่าฟื้นตัวที่ ที่แข็งแกร่งนักครับ
ครับ แล้วถ้ามีการฟื้นตัวที่ไม่ได้แข็งแกร่งแบบเนี้ยครับ
อืม ครับ
แล้วปีนี้เนี่ยก็มีเกิดเหตุการณ์ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาด้วย ไม่ทราบว่ามูลค่าของความเสียหายที่ทั้งฟื้นตัวไม่ได้ร้อนแรงเหมือนในอดีตแล้วก็
อืม ๆ อืม ครับ ครับ
มีผลกระทบระยะสั้นด้วยเนี่ย มันจะเป็นมูลค่าความเสียหายต่อเศรษฐกิจในภาพรวมของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนครับพี่พิซซ่า
อืม ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ ตัวความขัดแย้งระหว่างเรากับกัมพูชาครับ จริง ๆ ผลกระทบเนี่ยมันมี สาม ทาง ก็เหมือนที่ เหมือนที่ เหมือนที่คุณเนเจอร์เล่าไปครับ ทางแรกก็การท่องเที่ยวก่อน
ครับ
อันที่ สอง เป็นเรื่องของการส่งออก แล้วก็อันที่ สาม เป็นเรื่องของตัวภาคของแรงงานในบ้านเราครับ ที่อาจจะ เรียกว่าอาศัย เรียกว่าแรงงานของกัมพูชาเยอะเหมือนกัน ก็เดี๋ยวค่อย ๆไล่เรียงกันไปครับ
ครับ
แต่ว่า อ่า ภาพรวมถ้าเกิดเอาแง่ของนักท่องเที่ยวก่อนครับ ก็เรียกว่าอาจจะกระทบค่อนข้างจำกัดเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดคิดตัวสัดส่วนนักท่องเที่ยวของตัวกัมพูชาต่อ
ครับ
ต่อบ้านเราครับ จริง ๆ มันคิดเป็นแค่เรียกว่า หนึ่ง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเยอะไหม
ครับ
ก็อาจจะเรียกว่าไม่เยอะเท่าไรครับ แต่ถามว่าหายไปจริงหรือเปล่า ก็ต้องยอมรับว่าหายไปจริง ก็เอาเรียกว่า หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เรียกว่านักท่องเที่ยวของกัมพูชาเนี่ยหายไปเทียบกับปีก่อนครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเดือนมิถุนาหายไปเดือนเดียวเนี่ยเรียกว่าใกล้
ครับ
ๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็อาจจะเรียกว่าสอดคล้องกับกระแสที่ ที่เราเห็นใน ในตามข่าวและว่าโอเคเขามีการเรียกกลับ เรียกแรงงานกลับบ้านบ้างอะไรต่างๆ นี่ก็เรียกว่าสะท้อนอยู่ในภาพของตัวเลข
ครับ
เอ่อ ไปแล้วครับ แต่ว่าถามว่ากระทบรุนแรงแค่ไหน อย่างที่เล่าไปครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวของตัวกัมพูชาคิดเป็นแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอง เถึงแม้ว่าตัวภาคท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยมันคิดเป็นภาพรวมเนี่ยประมาณเอ่อเรียกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วกัน แต่ว่ากัมพูชาแค่
ครับ
หนึ่งจุดสาม ก็อาจจะกระทบไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ ส่วนที่อาจจะกระทบเยอะกว่า
ครับ
แต่ก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากนักเช่นเดียวกัน ก็เป็นขาของการส่งออกแล้วกันครับ ก็ภาคการส่งออกต้องต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพาส่งออกค่อนข้างเยอะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
จี ดี พี มาจากส่งออกครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูแค่ตัวมูลค่าส่งออกของเราเนี่ยไปที่กัมพูชาครับ อาจจะแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าคิดเป็นแค่ตัวการค้าชายแดนระหว่างเรากัมพูชาเนี่ยรวมๆกันต่อเดือนเนี่ยมันอยู่อยู่ที่ประมาณ
ครับ
หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาทต่อเดือน เพราะฉะนั้นถ้าคิดตัวเลขแล้วอ่าเรียกว่าอ่าสัดส่วน
ครับ
net ๆแล้วก็อาจจะไม่ได้สูงมาก อันนี้เป็นขาของแง่ของการส่งออก ส่วนขาของสุดท้ายขาของแรงงานบ้างครับ
ครับ
ต้องบอกว่าแรงงานคนกัมพูชาเนี่ยคิดเป็นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ละกันของแรงงานทั้งประเทศ ต้องบอกว่ามีปัญหาไหมเราเห็นกระทบเหมือนกันครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือสามารถอาจจะมีเอ่อเรียกว่ากระทบสั้นๆเล็กน้อยครับ
ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าเราเนี่ยมี supply ในแง่ของตัวแรงงานไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือลาวค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะเป็นเรียกว่าเอามาเอามาสามารถทดแทนกันได้ละกันครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการท่องเที่ยวการส่งออกหรือว่าภาคของแรงงานเราคิดว่าผลกระทบเรื่องของการเอ่อเรียกว่าขัดแย้งระหว่างเรากัมพูชาก็อาจจะค่อนข้างจำกัดครับ ครับ
ครับ สรุปแล้วก็คือว่าแม้ว่าจะเป็นภาคการท่องเที่ยว ภาคการส่งออก
อืม
หรือว่าภาคของแรงงานกัมพูชาก็ตาม ประเทศเราเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบที่ทำให้เศรษฐกิจเราย่ำแย่ขนาดนั้นถูกไหมครับ
ครับ อืม
เพราะว่าเป็นเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของสัดส่วนของเศรษฐกิจรวมของไทยใช่ไหมครับพี่วีซ่า
ครับ ครับ ใช่ครับ
พี่วีซ่าครับ แล้วนอกจากภาพรวมของเศรษฐกิจไทยตรงนั้นแล้ว เรามาดูในภาพของ
อืม
จังหวัดชายแดน สี่ จังหวัดกันบ้างครับ ไม่ทราบว่าจังหวัดชายแดนเนี่ยมูลค่าความเสียหายของการท่องเที่ยวไทยเนี่ยเขาได้รับผลกระทบไหมครับ
ครับ เอ่อต้องบอกว่ากระทบไหมกระทบครับแต่ว่าถ้าเกิดดูในแง่ภาพรวมก็อาจจะไม่ได้สูงมากครับจริงๆเอ่อเรียกว่าถ้าเกิดเช็กมาการชการค้าชายแดนเนี่ยจริงๆก็อย่างที่เล่าไปก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาทต่อเดือนครับก็ถ้าเกิดคิดรวมๆก็อาจจะไม่ได้สูงมากแล้วก็ในแง่ของการท่องเที่ยวเองครับก็ต้องบอกว่าคิดไม่ได้สูงเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดูแค่แค่
ครับ
อ่าสามสี่จังหวัดตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดมานับรวมเรียกว่าคิดเป็นเอ่อสัดส่วนรายได้เท่าไรต้องบอกว่าค่อนข้างน้อยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นในแง่ที่ในแง่ที่ว่าโอเคเอ่อในสี่จังหวัดนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่จังหวัดที่เป็นที่ท่องเที่ยวเอ่อยอดนิยมอยู่แล้วด้วยครับกลายเป็นว่าส่วนนี้ที่เอ่อเรียกว่าชะลอลงไปก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไรทีเนี้ยไอ้คือ
ครับ
impact ทางตรงครับทีเนี้ยเราก็มีวิเคราะห์ต่อเหมือนกันในเรื่องของเรียกว่า impact ทางอ้อมแล้วกันเพราะว่ามันจะมี concern เหมือนกันครับว่าเออแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยกังวลว่าโอเคต่อให้มันมีปัญหาแค่ชายแดนนะแต่ว่าเห็นการเรียกว่ายกเลิกยอด
ครับ
booking โรงแรมหรือเปล่าในสำหรับในจังหวัดอื่นๆครับก็ต้องบอกว่าเห็นเหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไรเราเห็นการยกเลิกยอด booking ครับก็ เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นยกเลิก เอ่อ เรียกว่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน จังหวัดหลักๆ
ครับ
ที่เห็นหายไปก็อาจจะเป็นตัว เอ่อ กรุงเทพกับตัวภาคตะวันออกต่างๆ แล้วก็เป็นตัว เอ่อ ชลบุรีครับ ซึ่งก็ภาพรวมก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นครับ แต่อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องบอกตรงๆว่าก็แล้ว แล้ว อ่า ขึ้นอยู่กับตัว ขึ้นอยู่กับตัวระยะเวลาด้วยครับว่าตัวภาพของความขัดแย้งเนี่ยมันจะยืดเยื้อขนาดไหนครับ
ครับ เมื่อสักครู่พี่พิซซ่าได้แตะเรื่องของภาพรวมของการยกเลิกการจองการมาพักโรงแรมอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ไม่ทราบว่าแล้วในภาคใต้ของประเทศไทยเราไม่ได้อยู่ในโซนของสงครามชายแดนไทยกัมพูชาอะครับ
ครับ อืม ๆ ๆ
ได้รับผลกระทบด้วยไหมครับ
ครับ เท่า เท่าที่เช็กมาต้องบอกว่าผล ผลกระทบเนี่ยค่อนข้างจำกัดครับ ยัง ยัง ยังไม่ได้เห็นยอด cancel เอ่อ ชัดเจนเท่า เท่าในโซนกรุงเทพกับตะวันออกครับ
ครับ ก็คือมีความจำกัดเลยถูกไหมครับ ไม่ได้แบบแพร่กระจายไปทั่วประเทศของเรา
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับคือ
แล้วทีนี้ครับ
คิดว่า ครับ
เชิญพี่พิซซ่าต่อได้เลยครับ
ก็ต้องบอกว่าต้องบอกว่าภาพ ภาพประเด็นที่ ที่อาจจะไปเรียกว่ามี อิมแพ็ก มากกว่า ณ ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนที่หายไปมากกว่าครับ
ครับ ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นประเด็นใหญ่มากกว่าตัวสงครามระหว่างไทยกัม
อืม
กัมพูชาอีกถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ แล้วมุมมองภาพการท่องเที่ยวไทยในปัจจุบันครับพี่วีซ่า ที่พี่วีซ่าได้พูดถึงเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนที่ดูจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญในปีนี้เนี่ย
ครับ อืม
ค่าใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวต่อหัวของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยอะครับ
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยไหมครับในปีนี้อะครับ
อืม คือต้องบอกว่าจากต้นปีครับเราเห็นการลดลงค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน แต่ว่าจะพูดถึงแค่ เอ่อ เรียกว่าหายไปจากจีนคนเดียวก็อาจจะ อาจจะไม่แฟร์ขนาดนั้น ต้องบอกว่าต้นปีเนี่ยเราเห็นเรียกว่า
ครับ
spending per head แล้วกัน ใช้จ่ายต่อหัวครับ มันอยู่เรียกว่าประมาณอยู่เรียกว่า สี่หมื่น ปลายๆแล้วกัน ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยพอจีนหายไปต้องบอกว่า เอ่อ คนบอกว่าคนจีนเนี่ย spend น้อย ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยที่เข้ามาบ้านเราครับ ณ ณ ปัจจุบันนะ ที่เรียกว่าอาจจะไม่
ครับ
อาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มที่ spend น้อยเท่าไรครับ เพราะว่าการที่คนจีนหายไป เรียกว่าการ อ่า spending ปัจจุบันเนี่ยมันเหลือแค่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เห็นว่า spending per head เนี่ยมันมีการชะลอเหมือนกันจากการที่คนจีนเนี่ยหายไป
ครับ
อันที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวยุโรปด้วยครับที่เรียกว่าเป็น low season ก็ทำให้
ครับ
spending เอ่อ ทั้งหมดเนี่ยก็เห็น เห็นชะลอ ชะลอลงเหมือนกันครับ ครับ
ครับ จากสิ่งที่พี่วีซ่าบอกมาครับ
อืม
มันเป็นเพราะว่าชะลอด้วย seasonal มากกว่าถูกไหมครับ
ครับ ถ้า ถ้าเกิดเป็นยุโรปเนี่ยมองเป็น เอ่อ การชะลอเชิง seasonal ครับ แต่ว่าของจีนเนี่ยเรียกว่าปัจจัยเรื่องของความ safety เนี่ยก็เป็น เป็น overhang เหมือนกันครับที่
ครับ
เอ่อ ทำให้ ทำให้คิดว่ามีโอ คิดว่าโอกาสฟื้นค่อนข้างใช้ ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับ
ครับ แล้วนอกจากที่ภาพรวมของการท่องเที่ยวของไทยที่พี่พิซซ่าได้พูดมาว่าจำนวนนักท่องเที่ยวลด
อืม ครับ
หรือว่าค่าใช้จ่ายต่อหัวในการท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มมีการชะลอลง
อืม
แล้วการกระจายการท่องเที่ยวของไทยไปยังเมืองรองอันนี้มันยังพอเห็นภาพในทางที่ดีขึ้นไหมครับ
คือต้องบอกว่าดีขึ้นไหมเรียกว่า Policy ต่างๆทุกอย่างออกมาก็เรียกว่าดีขึ้นบ้างครับแต่ว่าต้องต้องต้องเล่าอย่างงี้ครับว่าของไทยเนี่ย
ครับ
structure เนี่ยมันค่อนข้างกระจุกตัวเหมือนกันต้องบอกว่าไอ้ส่วนใหญ่ครับรายได้การท่องเที่ยวเนี่ยมันกระจุกอยู่เรียกว่าห้า ห้าเมืองใหญ่แล้วกันเรียกว่าแค่แค่ประมาณ สองสาม เมืองใหญ่อย่างเช่นตัวกรุงเทพเอ่อภูเก็ตหรือตัวชลบุรีเนี่ยมันก็กินไปเกินครึ่งแล้วอะครับเพราะฉะนั้นเอ่อต่อให้มันมันดีขึ้นก็จริงแต่ว่าไอ้ตัว
ครับ
impact ยังไงก็ยังกระจุกอยู่อยู่แค่ประมาณแบบ สองสาม เมืองใหญ่อยู่ดีกรุงเทพภูเก็ตอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็คือแม้ว่าจะมีนโยบายคอยสนับสนุนจากรัฐบาลให้ไปเที่ยวเมืองรองมากขึ้น
ครับ ครับ
แต่ว่าภาพรวมของการไปเที่ยวของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังกระจุกอยู่ที่เมืองใหญ่ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วโครงสร้างของนักท่องเที่ยวที่พี่พิซซ่าบอกว่า
อืม
ปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเขาลดลง หรือว่า เอ่อภาพรวมของค่าใช้จ่ายต่อหัวในการท่องเที่ยวลดลงอีก
ครับ
ไม่ทราบว่าโครงสร้างของการจำนวนนักท่องเที่ยวหรือเชื้อชาติที่มาท่องเที่ยวประเทศไทยเราอะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยไหมครับ
คือต้องบอกว่าเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับอย่างแรกเลยที่เราคุยกันก็คือเป็นตัวเอ่อจีนใช่ไหมครับต้องบอกว่าก่อนโควิดเนี่ยจีนเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มที่สำคัญมากๆสำหรับเราเลยเพราะว่าเรียกว่าถ้าเกิดเอาคิดกลมๆเนี่ยเรียกว่าเอ่อยี่ประมาณใกล้ๆหนึ่งในสามอะครับของเราเนี่ยมาจากจีนแต่ว่าณจุบันณปัจจุบันเนี่ยพอหายไปเนี่ยเรียกว่า
ครับ ครับ
contribution ตอนเนี้ยจีนเนี่ยมันคิดเป็นแค่ประมาณเอ่อสิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นความความการที่ว่า เอ่อการเอ่อจีนต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นชาติที่ spending เกิน average ของเราเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขาเรียกว่าชะลอลงไปของจีนเองก็จะดึงให้ตัว spending per head เนี่ยมันลดลงไปด้วยครับแต่ว่ากลุ่มที่อาจจะมามากขึ้นก็อาจจะเป็นอ่าไม่ว่าจะเป็นตัวมาเลย์หรือตัวอินเดียต่างๆที่เข้ามามากขึ้นหรือว่ากลุ่มในในอาเซียนครับแต่ว่าเอ่อสิ่งที่อาจจะแทนกันได้ยากสักหน่อยหนึ่งคือเรื่องของตัว spending per head เหมือนกันครับที่ที่เอ่อเรียกว่า อ่าชาวจีนหายไปเรียกว่าคนที่ spend เอ่อเยอะๆหายไปก็ drag ให้ตัว spending per head ของของภาพรวมเนี่ยมันก็ชะลอลงมาด้วยครับอันนี้ก็อาจจะอ่ามีผลกระทบเหมือนกันในแง่ทั้งจำนวนแล้วก็ตัว pricing เลยครับ
ครับ พี่พิซซ่าครับ นอกจากเรื่องของภาพรวมการท่องเที่ยวไทยที่พี่พิซซ่าได้พูดมาแล้วว่าปีนี้ดูไม่สดใสเหมือนเดิม
อืม
แล้วถ้าโยงมากับเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาครับ
อืม
ไม่ทราบว่ามีบริษัทจดทะเบียนอะไรไหมครับที่ไปดำเนินธุรกิจในกัมพูชา
ครับ
หรือว่าดำเนินธุรกิจในแถบอีสานใต้ที่ใกล้กับชายแดนนะครับ แล้วได้รับผลกระทบไหมครับ
อืม ครับก็ต้องบอกว่าสอดคล้องกับตัวภาพของ Stat เรื่องของการส่งออกครับที่เราส่งออกไปตัวกัมพูชาเนี่ยแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของส่งออกทั้งหมดของบ้านเราลิงก์กับตัวภาพของหุ้นเองก็อาจจะเป็นมีเป็นตัวๆเหมือนกันแต่ก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าสัดส่วนจะไม่ได้เยอะมากครับ
ครับ
ก็กลุ่มหลักๆอย่างที่เราเห็นมาแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวเครื่องดื่มชูกำลังครับก็ตัวคาราบาวเนี่ยเรียกว่ามีส่งไปเรียกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยโอสถสภาก็อาจจะน้อยลงมาหน่อยประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ครับส่วนที่เหลือเองเนี่ยกลุ่มที่เรียกว่าส่งเอ่อมีมีรายได้ลิงก์กับตัวเอ่อกัมพูชาระดับประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็จะมีพวกกลุ่มโรงพยาบาลพวกเอ่อเรียกว่ากลุ่มพลังงานกลุ่มวัสดุก่อสร้างอะไรเงี้ยครับส่วนกลุ่มอื่นๆก็อาจจะน้อยลดหลั่นกันมาครับเช่นกลุ่มธนาคารหรือว่าตัวกลุ่มค้าปลีกก็อาจจะเรียกว่ามีน้อยกว่า
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถ้าเกิดโรงพยาบาลก็อาจจะไล่ไปตัวเอ่อเรียกว่าบำรุงราษฎร์ประมาณ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ยครับตัวเอ่ออาหารพวก
ครับ
ซี พี เอฟ ก็อาจจะมี สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ตัว บี ดี เอ็ม เอส มี สามเปอร์เซ็นต์ ตัวปูนใหญ่ครับก็มีประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็ที่เหลือพวกเรียกว่าวัสดุก่อสร้างต่างๆ Global มี สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็นพวกค้าปลีกธนาคารครับเช่นพวกเอ่อ ซี พี ออ ตัว Makro บี เจ ซี หรือว่าตัวแบงก์กรุงเทพ บี บี แอล ตัว เค-Bank เอส ซี บี เนี่ยเรียกว่ารายได้ไปตัวกัมพูชาเนี่ยเรียกว่าน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ Impact ภาพรวมทั้งตัวเศรษฐกิจแล้วก็ตัวตลาดหุ้นเองก็คิดว่าจำกัดครับ
ครับ แล้วในเมื่อมันจำกัดอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ายังมีบางบริษัทที่พี่พิซซ่าได้ระบุไปว่ามันก็มีสัดส่วนรายได้ที่พอจะมีนัยสำคัญกับกิจการ
ครับ อืม
ไม่ทราบว่าบริษัทเหล่านี้ครับ
อือๆๆ
นักลงทุนย่อมที่จะอยากลงทุนในบริษัทที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดี ไม่ทราบว่าบริษัทเหล่านี้
ครับ
มีปัจจัยพื้นฐานที่เปลี่ยนไปไหมครับ
ต้องต้องต้องเล่าอย่างงี้ครับว่าไอ้ในต้องอาจจะต้องแบ่งเป็นเป็นเคสๆไปแล้วกันครับคือเวลาจะดูว่า impact ต่อตัวแง่ของพื้นฐานระยะยาวหรือเปล่าเนี่ยจะต้องดูเรื่องของว่าเอ่อตัวสินค้าตัวธุรกิจที่ไปทำเนี่ยเอ่อหลักๆอ่าสินค้าหรือว่าบริการที่ไปทำเนี่ยมันมีลูกค้ามี
ครับ
switching cost สูงหรือว่าต่ำถ้าเกิดลูกค้าเรียกว่าเปลี่ยนเจ้าได้ยากไอ้เรื่องแบบเนี้ยก็อาจจะเรียกว่ากระทบน้อยแล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของตัว
ครับ
partner ที่ไปด้วย ถ้าเกิดเขาไปตรงๆกับเขามีเรียกว่ามี เจ วี มีเป็นเอ่อมี partner ในการทำธุรกิจข้างในเลยครับอันเนี้ยก็อาจจะทำให้ตัวในแง่ของ Fundamental เอ่อ Fundamental ของเขาเนี่ยเรียกว่า strong ขึ้นไปอีกครับก็หลักๆอาจจะต้องพิจารณาจากจากจากสองประเด็นนี้เพราะว่าเอ่อเข้าใจเลยเพราะว่าเอ่อถามมาเพราะว่ามันมีกระแสเหมือนกันใช่ไหมครับว่าโอเคจะแบนสินค้าไทยหรือเปล่าเอ่อนู่นนี่นั่นแล้วก็จะเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะเรียกว่าทำให้การทำธุรกิจ
ครับ ครับ
เอ่อของเรากับที่ไปทำที่นู่นเนี่ยเรียกว่าจะหายไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับต้องบอกว่าภาพธุรกิจเรากับเขาเนี่ยต้องบอกว่ามันมีการ tie up กันเรียกว่าแน่นกว่าแน่นแน่นกว่าที่เราคิดเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเราไปดูอ่ายกยกตัวอย่างเช่นตัวคาราบาวแล้วกันครับต้องบอกว่าการที่เขาเข้าไปทำธุรกิจในตัวกัมพูชาเนี่ยเรียกว่าเขา
ครับ
tie up ค่อนข้างเยอะเขามี เจ วี เขามีเรียกว่าเป็น local ที่อยู่ที่นั่นเป็นคน distribute สินค้าให้แล้วก็ต้องบอกว่า ในแง่ของตัว quality ต่างๆ เรื่องของตัวราคาต่างๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เอ่อ เรียกว่าจุดเด่นเหมือนกัน ต้องบอกว่าเราเนี่ย คาราบาวเนี่ยมี market share ในกัมพูชาครับ เรียกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คิดว่าค่อนข้างเยอะมากๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันเป็น มันเป็นตัวสำคัญเหมือนกันที่มันจะเป็นตัว เรียกว่าเป็นตัวจุดแข็งแล้วกันครับ ที่ทำให้การ การเปลี่ยนของ ของ อ่า เรียกว่าเปลี่ยนสินค้าไปใช้อย่างอื่นเลยเนี่ย อาจจะทำค่อนข้างยาก จุดแข็งอย่างที่บอกไปครับว่าเรื่องของตัว
ครับ
อ่า ราคาเทียบกับตัวคุณภาพ ต้องบอกว่า เช่นตลาดของตัว อ่า คาราบาวเอง ตัวเครื่องดื่มชูกำลังครับ อันนี้ยก ยกกลับมาในเคสของบ้านเราแล้วกัน เราจะเห็นเลยว่าก่อนหน้านี้มันมีการแข่งขันเหมือนกันเรื่องของตัว เอ่อ ราคาระหว่างตัวโอสถสภา ตัวคาราบาว ตัวเรียกว่า Red Bull ต่างๆครับ แต่เราเห็นเลยว่าการปรับราคาหรือการปรับสูตรน้ำตาลเพียงแค่เล็กน้อยเนี่ยมันกระทบ
ครับ
Market Share ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แปลว่าแบรนด์ไหนที่เรียกว่ายึดตลาดได้แล้ว คนเรียกว่า Consumer เนี่ยติดตลาดมากๆ อย่างเช่นตัว เอ่อ กัมพูชาเองต้องบอกว่าคาราบาว Market Share ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คิดว่าการได้ตรงเนี้ยมันไม่ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แปลว่าถ้าเกิดลูกค้ามี loyalty ต่อเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นตัว อ่า รสชาติ ตัวราคาต่างๆ การที่จะเรียกว่าเปลี่ยนเลยไม่เอาเลยใน ใน ใน ในระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะทำได้ยากครับ แต่อาจจะโน้ตไว้นิดนึงว่าแน่นอนมันมี มันมีความเสี่ยงแหละในการทำธุรกิจในอนาคตครับว่าก็อาจจะมีโอกาสจะเรียกว่าค่อยๆ เฟดออกมาจากสินค้าไทยได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคิดว่าทำได้ไม่ง่ายขนาดนั้นครับ
ครับ จากที่พี่ พี่พิซซ่าพูดมานะครับก็คือเป็นบริษัทที่ยังมี
ครับ
Market Share ในตลาดของกัมพูชา แต่ว่าก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่บ้าง
อืม
แต่ทีนี้ครับพี่พิซซ่า
ครับ
ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอื่นของประเทศไทยเราอะครับ
อืม
มันก็ยังมีบริษัทที่น่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าบริษัทเหล่านี้ที่ยังคงเป็นแนวทางในการลงทุนเป็นปัจจัยพื้นฐานในระยะยาวนี่เราสามารถหาได้ยังไงได้บ้างครับ
ต้องบอกว่าถ้าเราดูภาพรวมของ ของ ของโรงแรมในบ้านเราแล้วกันครับ ต้องบอกว่ามันมีการกระจายความเสี่ยงค่อนข้างเยอะแหละ คือสัดส่วนรายได้ของโรงแรมในบ้านเราครับอาจจะไม่ได้กระจุกแค่ในไทยอย่างเดียว
ครับ
เราก็ต้องไป break down ละเอียดครับว่าตัวไหนเนี่ยมีสัดส่วนรายได้จากไหนบ้าง อ่า เช่น
ครับ
ตัว อ่า เรียกว่าตัว CENTEL ก็อาจจะมีที่ตัวมัลดีฟส์ด้วย มีในไทยด้วยเหมือนกัน อ่า ตัวเอราวัณมีญี่ปุ่นด้วย
ครับ
หรือว่าตัว Mint ที่ว่ามีสัดส่วนรายได้เนี่ยจากยุโรปค่อนข้างเยอะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเกิดใน ในกรณีที่เรียกว่าสงครามมัน เอ่อ ลุกลามบานปลายกระทบต่อแง่ของ Booking แล้วกัน ตัวโรงแรมในไทยเรียกว่าที่มีอยู่ในทั้งในแง่ของกรุงเทพ
ครับ
อันนี้มีหมด แล้วก็ในแง่ของตัวตะวันออกด้วย เรียกว่าตัวมีการ cancel ยอด Booking ไปก็อาจจะโดนกระทบครับ เพราะฉะนั้นเองในการเลือกเรียกว่ากลุ่มที่โดนกระทบน้อยสุดก็อาจจะเป็นกลุ่มที่มีสัดส่วนรายได้จากตัว เอ่อ ต่างประเทศเยอะๆหน่อย แต่ว่าต้องเลือกประเทศด้วยนะ เพราะว่า เอ่อเรียกว่าฝั่งของยุโรปเนี่ย
ครับ
เอ่อ เรียกว่าเห็น เรียกว่า demand ละกันโตดีมากๆ เรียกว่าสวนทางกับมาลดีฟเลย เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตัว CENTEL ที่มีสัดส่วนในมาลดีฟเยอะๆหน่อยก็อาจจะโดนกดดันอ่ะตัวนี้ก็อาจจะตัดไปก่อน
ครับ
ตัวเรียกว่าเอราวัณมีในไทยเยอะสุดอ่ะอันนี้ก็อาจจะโดนผลกระทบนะ แต่สำหรับตัวมิ้นท์เองที่เรียกว่ามีสัดส่วนเรียกว่านักท่องเที่ยวส่วนรายได้แล้วกันครับจากทางยุโรปเอ่อโรงแรมในยุโรปด้วย
ครับ
ซึ่งไตรมาสสองเองเป็น High Season ของเขาด้วย ต้องบอกว่าเป็นตัวที่เรียกว่ามีกำไรน่าจะเห็นออกมาค่อนข้างโดดเด่น ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า RevPAR ของกลุ่มโรงแรมเนี่ยที่ที่เรา cover นะครับเอ่อที่ประเมินกันเนี่ยในไทยเนี่ยเห็นการหดตัวประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดไปดูโรงแรมยุโรปเนี่ยมันบวกได้ประมาณเรียกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวมิ้นท์นั่นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูในแง่ของไตรมาสสองกลุ่มไหนที่เรียกว่ากำไรน่าจะโดดเด่นก็จะเป็นตัวมิ้นท์ไตรมาสสาม
ครับ
ตอนไตรมาสสามเองเนี่ยที่บอกว่าเป็น low ของโรงแรมในบ้านเรา มันก็ยังเป็นเรียกว่าเป็นเอ่อเรียกว่ายังค่อนข้างเป็น High Season ของยุโรปเหมือนกัน แล้วก็บวกกับการที่ว่าตัวมิ้นท์เนี่ยมีปัจจัยเฉพาะตัวครับที่ว่าเขามีคืนตัวเรียกว่าเอ่อเรียกว่าเงินกู้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยของเขาปีนี้ก็จะลดลงเหมือนกัน ทำให้ที่ว่าปกติเนี่ยไตรมาสเอ่อสองคือพีคสุดของมิ้นท์ไตรมาสสามอาจจะมีชะลอลงมาบ้าง
ครับ
ปีเนี้ยก็จะมีการชะลอน้อยกว่าปกติเหมือนกัน เพราะว่ามี buffer ในแง่ของตัวค่าใช้จ่ายของของการเงินที่มันหายไปครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดที่เล่ามาก็ถ้าเกิดเรียกว่ากลุ่มโรงแรมตัวไหนโดนกระทบสงครามน้อยๆเอ่อเรียกว่าเห็นกำไรน่าจะเห็นเติบโตโดดเด่นได้ในไตรมาสสองไตรมาสสามก็จะเป็นตัวมิ้นท์ครับ
ครับ ครับ สรุปก็คือก็มีทั้งบริษัทที่ยังคงสามารถลงทุนได้ที่ไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากกัมพูชาถูกไหมครับพี่พิซซ่า
อืม ครับ ครับใช่ครับก็ต้องเลือกลงทุนเอ่อเรียกว่าอย่างอย่างระมัดระวังหน่อยครับในช่วงนี้ปัจจัยกังวลค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้นะครับจากที่ว่าประเทศไทยเนี่ยมีไทม์ไลน์ในเรื่องที่ต้องติดตามกันครับก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงแต่ว่าสงครามระหว่างประเทศไทยและกัมพูชานะครับก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยแต่ว่าก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับรวมถึงประเทศกัมพูชาเนี่ยก็ไม่ได้อาจส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวไทยขนาดนั้นตามที่พี่พิชาได้แสดงความเห็นไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่พิซซ่าและก็ความรู้ดีๆมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และวันนี้นะครับเราก็มีงานที่ทุกคนต้องติดตามกันเลยก็คืองานลงทุนแมนซัมมิตครับซึ่งเป็นงานรวมสุดยอดวิธีการสร้างความมั่งคั่งที่ใหญ่ที่สุดของลงทุนแมนครับทางด้านการทำธุรกิจการตลาดและการลงทุนครับซึ่งตรงนี้ถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ของลงทุนแมนครับ